ดูเหมือนว่าหลังจากที่เดี่ยว11ออกมาเป็นแผ่นแล้วเนี่ย แต่ Bear Grylls จะเป็นที่รู้จักในประเทศไทยเยอะขึ้นมากเลยนะเนี่ย อันที่จริงผมเองก็รู้จักคุณ Bear Grylls มานานแล้ว เพราะเคยเจอฝรั่งล้อเลียนเกี่ยวกับเรื่องที่พี่แกแดกเยี่ยวตัวเองได้ ถึงมันจะฟังดูน่าขยะแขยง แต่ผมเข้าใจว่าเขาต้องทำเพื่อที่จะได้รอดชีวิตจากที่แห่งนั้นได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราให้ตา Bear Grylls คนนี้ มาเล่นเกม Big Rig Over the Road Racing เนี่ย มันจะเป็นยังไงวะ เคนจิแมนภูมิใจนำเสนอ เมื่อ Bear Grylls มาเล่น Big Rig Over the Road Racing Man vs Truck สวมบทบาทโดยเคนจิแมน ขณะนี้ผมอยู่ในเกม Big Rig Over the Road Racing แผนที่ Forgotten Road 1 มันเป็นเมืองร้างขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ประมาณ 4,000 ตารางไมล์ มันเป็นที่อยู่อาศัยของบั๊กจำนวนมาก ในปี 2004 เกม Big Rig ได้ถือกำเนิดขึ้น นั่นเท่ากับว่าในขณะนี้มีเกมห่วยที่ถูกผลิตขึ้นมากกว่า 1,500,000 เกม และผมกำลังเล่นอยู่ในหนึ่งในเกมพวกนั้น ในเมืองแห่งนี้คุณต้องระมัดระวังตัวเองให้มาก เพราะมันเป็นแหล่งกบดานของบั๊กรูปแบบต่างๆ ระหว่างที่คุณขับอยู่ในเกม คุณอาจจะถูกดูดหายลงไปในพื้นเลยก็เป็นได้ อาวุธที่ดีที่สุดของคุณในตอนนี้ก็คือตาของคุณนั่นเอง คุณต้องคอยจับตาดูเกมไว้ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณโดนบั๊กดูดเข้าไปในพื้นแล้วก็คุณจะไม่สามารถหนีออกมาได้ โอ้โอ้โอ้นั่นไงมัน โอ้นั่นไงมัน โอ้แม่สะพานน้อย ดูเสาของมันเซ่ มันไม่ได้ยึดติดกับพื้นซะด้วยซ้ำไปแม่สะพานน้อย ขนาดของมันกำลังโตเต็มวัยเลย โอ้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 ถ้าผมโดนมันดูดเข้ารถบรรทุกของผมก็คงจะเหมือนกับซาเล้งดีๆนี่เอง ผมจะค่อยๆเคลื่อนไปหามันอย่างช้าๆ ผมไม่แนะนำให้คุณเล่นเกมนี้ มันเป็นอันตรายต่อสมองคุณอย่างมาก โอ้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 แม่สะพานน้อย คุณต้องระมัดระวัง คุณต้องไม่ยุ่งกับมันอย่างเด็ดขาด ลงไปเลย แรงดึงดูดของสะพานมีความแข็งแรงมาก มันสามารถดูดรถของผม ให้หายไปในทีเดียวได้เลยทีเดียว ฉะนั้นคุณไม่ควรจะยุ่งกับมันอย่างเด็ดขาด โอ้วิธีที่จะจัดการกับมันได้ดีที่สุดก็คือ คุณจะต้องขับรถถอยหลังด้วยความไวแสงออกมา วันนี้ผมรอดออกมาได้แล้ว ผมคงจะไม่กินข้าวเย็นแล้วล่ะ เพราะว่าผมเมารถซะก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจผม และแชร์ให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับอ๋อแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ Subscribe ช่องผมก็ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โบนัส ขณะนี้เรากลับมาอยู่ในแมป Forgotten Road ในอีกครั้งหนึ่งช่างแม่งเหอะ